ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อใน
ตรงไหน อีกสักเท่าไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับแหมกำลังฟังวิทยุเลยครับลูกทุ่งพลัดร้อยนั่นคือที่มาที่ไปที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้คนที่รู้จักพัดร้อยก็คือฟังจากคลื่นวิทยุตรงนี้แหละแล้วโทรศัพท์สั่งมานะฮะมาใช้แต่ว่าไม่ได้สั่งจากบริษัทครับไปซื้อที่ร้านเกษตรร้านบุญร่องบงการเกษตรว่าอย่างนั้นนะฮะเอาละวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่กับแปลงเกษตรใบยาสูบครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกใบยาสูบอยู่ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่จังหวัดสุโขทัยหรือจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะอำเภอหล่มสักตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยทีเดียวว่าพลัดร้อยใช้กับใบยาสูบแล้วจะสุดยอดขนาดไหนวันนี้คำตอบจะอยู่ในรายการของเราทั้งหมดเลยครับอย่ากระพริบตาเลยทีเดียวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อนครับเจอกันช่วงหน้าครับห้ามพลาดครับเจอคุณตาแล้วก็ลูกชายที่เอาพัดร้อยมาใช้กับใบยาสูบครับ ตาเราจะสังเกตได้ตรงจุดไหนบ้างครับตาหนึ่งใบหนาขึ้นใช่ไหมตา
หนึ่งใบหนาเพราะว่าแมลงก็บ่ใครมารบกวน
ครับ เดือนกับ5 วันเก็บไปกี่หนแล้วเนี่ย
เก็บไป9 หนแล้วครับ
โห
9 หน
9 หนเหรอ
จ้ะ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อใน
พัดร้อยดีจริงๆเยี่ยมสุดยอดไม่ต้องใช้สารเคมีใช้พัดร้อย
พัดร้อยท่านใช้ดีมากๆเลยค่ะประหยัดต้นทุนนะคะดูมันของดิฉันดีสวยมากเลยค่ะ
ให้พี่น้องเอ้ยมาสายพัดลอยจังกันเด้อเนี่ยดีจังดีแท้ๆดีคักๆเลย
ผู้ขาสาวลำปาวเอาพัดลอยมาใส่กับหน้าดำกีบเดียว ใส่แล้วแต่กอผู้อยู่พะยะห่วงกะใหญ่เม็ดกะตรงพัดลอยนี่ดีอีหลีเด้อค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเพราะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดสามารถซึมเข้าสู่โครงสร้างของพืชได้ดีและเร็วเมื่อใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยแล้วนั้นไม่ต้องใช้สารจับใบไม่ต้องใช้สารเร่งต่างๆไม่ต้องใช้ฮอร์โมนประหยัดสารเคลือบผิวได้ 100% สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเพียงขวดเดียวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆเมื่อพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยโทรเลย 02-948-5303 โทรมานะครับ
อยากให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้พัดร้อยครับ ดีจริงๆครับ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อใน
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแปลงเกษตรของคุณตาเรียบร้อยแล้วเจ้าของแปลงเกษตรอยู่ข้างๆผมแล้วไปทำความรู้จักคุณตาพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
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 <laughs> คุณตาชื่อตาว่า
ตาพัน
ตาพัน
ครับ
นามสกุล
ขำกอม
ขำกล่อม
ครับ
ขำกล่อมเหรอ ไปกล่อมใครเขาบ้างอะตา
กล่อมทุกคน
กล่อมทุกคนเลยใช่ไหม
ครับ
นะคุณตานะฮะเรียกง่ายๆให้ผมเรียกว่าตาอะไรดี
ครับ ตาพันก็ได้
ตาพันเฉยๆอะเนาะ
ครับ
นะฮะคุณตาพันละกันนะคุณผู้ชมครับคุณตาครับถือเดเลยนะครับพัดร้อย
ครับ
<laughs> นะฮะอันนี้คุณตาใช้เหรอ
ครับ
ใช้จริงเปล่า
ใช่จริง
ใช้จริงเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวถือต่ำๆก่อนไม่ต้องวางค่ะตาวางไว้ตรงนี้แหละนะฮะคุณตาฮะคุณตาปัจจุบันนี้ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยหมู่บ้านอะไรตาบ้านตรงเนี้ย บ้านที่ตา
บ้านห้วยโป่ง
บ้านห้วยโป่ง
ครับ
ตำบล
ตำบลบ้านหวาย
บ้านหวายอำเภอ
อำเภอลมสัก
หล่มสักโอ้
จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์ตรงนี้เนี่ย ทำ ใบยาสูบมาเนี่ยเกือบจะทุกหลังคาเรือนเลยไหมตา
ทุกหลังคาเรือนครับ
โอ้โหถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใบยาสูบเลยไหมตรงเนี้ย
ครับ
โอ้โหผมเห็นเขาผมขับรถมาเนี่ยเจอกันทุกแปลงเลยตา
แปลงมันมีที่ว่างเลย
เนาะ ไม่มีที่ว่างเลยเนาะแสดงว่าราคาดีเปล่าตาหรือว่ายังไง
ครับ ราคาดีครับ
อ๋อคุณตาปลูกใบยาสูบมานานแล้วยังตา
30-40 กว่าปีแล้วนะ
โอ้ย นานจังเลยแล้วตังไปเก็บไว้ในหมดอ่ะ เอาไปกินใช่ไหม
ครับ
กินนะคุณตาครับปัจจุบันคุณตาอายุเท่าไหร่
69
60โอ้จะ70แล้วอะแข็งแรงอยู่เลยอะ
เก็บ 70 แล้วเก็บ 70 แล้ว
ยังแข็งแรงอยู่เลย
69เข้า70แล้ว
เนาะ
ครับ
ตาครับทีนี้วกกลับมาที่แปลงเกษตรของคุณตาตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยตอนนี้
3 ไร่ครับ
3 ไร่ใช่ไหมคนที่รดน้ำอยู่นั่นคือใครฮะน่ะ
ครับ แฟนครับ
แฟนโอ้โหนะฮะ
ครับ
ก็ใช้ให้เขารดน้ำก่อน
ครับ
คุณตามาออกโทรทัศน์ก่อน
ครับ
เนาะนะฮะ3 ไร่ใช่ไหมครับคุณตา
ครับ
ตรงนี้3 ไร่นะคุณตาครับ
ครับ
ใบยาสูบนี้เนี่ยได้กี่เดือนละจำได้ไหม
ประมาณ2 เดือนนึง
ประมาณ2 เดือนได้ไหม
ครับ
ประมาณ2 เดือนได้นะฮะคุณตาฮะเอาพัดร้อยมาฉีดเนี่ย
ครับ
ถามตรงๆเลยดีไหม
ดีครับ รู้สึกก็ดี
ดี
แต่ผมปลูกมานี่ก็มาเป็นปีนี้เพราะว่าใส่พันร้อย
เหรอ
ครับ
ไม่ได้เอาใจผมนะตานะ
ครับ
แล้วเป็นไงอ่ะมันดีตรงไหนบ้างตาเอามาฉีดยังไงแล้วมันดี
มันดีเพราะว่ามันใบก็หนา
ใบมันหนาใช่ไหมตา
มันสวย
มันสวย
สีดี
ลองไปดูฮะตาเงี้ยมันอย่างนี้นะตาเราไปดูกันนิดนึงอย่างนี้เลยใช่ไหมตา
ครับ
คือมันสวยนี่คือยังไงฮะมันหนาใช่ไหม
มันหนา
ปกติแล้วเนี่ยเรื่องของการปลูกใบยาสูบเนี่ยตาเคยงามอย่างนี้ไหมหนาอย่างนี้ไหมใบอะ
ไม่เคย
เหรอ
แต่งามคือกันนะแต่โบ
งามคือกัน
แต่ถ้าสีโบเป็นอย่างที่
คือจุดสังเกตเวลาตาฉีดพัดร้อยไปเนี่ยตาเราจะสังเกตได้ตรงจุดไหนบ้างครับตาหนึ่งใบหนาขึ้นใช่ไหมตา
หนึ่งใบหนาเพราะว่าแมลงก็บ่ใครมารบกวน
ครับ เรื่องแมลงนะฮะเรื่องแมลงปกติแมลงเนี่ยมันจะไปเจาะที่ไหนอะตา
มาจอดที่ใบที่ยอด
เจาะที่ใบเลยใช่ไหมฮะ
ลงยอดเลยนะ
อ๋อที่ลงยอดเลยใช่ไหมตาลงที่ยอดเลยนี่ตาใส่ยาฆ่าแมลงไปด้วยไหม
ใส่ด้วยครับ
ใส่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับ อย่าที่ลูกบ่ม
นะฮะคือตรงนี้เนี่ยพัดร้อยคุณตาฉีดยังไงครับ คุณตาผสมยังไงพัดร้อยของผมเนี่ยขวดเล็กหรือขวดใหญ่ที่ตาซื้อมา
ขวดเล็ก
อ๋อขวดเล็กกว่านี้นี่ผมเอามาให้ถือนี่คือขวดใหญ่
ครับ ขวดใหญ่นะขวดเล็ก
อ๋อขวด 500 ซีซี
ครับเพราะว่าผมใส่ครึ่งฝา
คุณ อ๋อ
ขวดเล็กนะ
ฝาขวดเล็กขวดน้อยๆนะฮะคุณผู้ชมครับคือขวด500 ซีซีที่คุณตาใช้อยู่
ครับ ครับ
ก็คือ1ฝาเท่ากับ10 ซีซีแต่คุณตาใส่เพียงแค่5 ซีซี
ครับ
น้ำกี่ลิตรครับ
20 ลิตรครับ
20 ลิตรนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับถูกต้องเลยที่คุณตาใช้ แล้วคุณตาฉีดกี่โมง
ที่ประมาณโมงครึ่ง
โมงครึ่งนะฮะคุณตาฉีดเองป่ะ
ครับ ที่เองครับ
ฉีดเองเลยใช่ไหมฮะตาฉีดยังไงปิดหน้ากากป่ะไม่ต้องปิด
ไม่ได้ปิดเพราะว่ามันมีกิน
สบาย มันไม่มีกินนี่นะฮะคุณตาฉีดยังไงฮะในแปลงของใบยาสูบของคุณตาเนี่ยฉีด
ครับ ฉีดพุ่นไปเลยเพราะว่า
ให้พูดไปเลยใช่ไหมฮะคือฉีดยังไงฮะเดินฉีดอย่างนี้เลยใช่ไหมตา
เดินฉีดไปนี่นะ
เดินอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ เดินฉีดไปผลิตฉีดไปเนี่ย
อ๋อ ครับผมนะคุณตาฉีดไปกี่หนแล้วพัดร้อยเนี่ยตรงเนี้ยในแปลงเกษตรของคุณตา
ประมาณ3 หน
3 หนแล้วใช่ไหม
เพราะว่าบ่าซีดเพราะว่างวดนี้ซีดพันร้อยเพราะงวดหลังบ่ต้องซื้อเอาไส้เลยอีก
ไม่ต้องใช้อะไรแล้วพัดร้อยล้วนๆแล้วอือฮึ
พันร้อยบ่ไส้
อ๋อฮะ
งวดหลังอ่ะ ต้องบ่าซีดงวดร้อย
อ๋อบาฉีดบาฉีดคือเว้นฉีด
พันร้อยเนี่ย เว้นทิศ
อ๋อ
ลูกชายไม่ให้ฉีด
ลูกชายไม่ให้ฉีดเดี๋ยวมันจะงามเกินเดี๋ยวมันจะไปเกินสังเกตง่ายๆคุณผู้ชมฮะคือแปลงนี้ของคุณตานะฮะดูจากสังเกตใบนะฮะเนี่ยฮะคุณยายก็กำลังรดน้ำอยู่เต็มที่เลยคือความเขียวเนี่ยจะต่างกันชัดที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณตาเล่าเลยว่าใบเนี่ยจะสีนวล
ครับ
ใช่ไหมตาสีจะนวลนะฮะอมแบบอมใบแบบเขาเรียกว่าเป็นใบกล้วยอ่ะ
ครับ
นะฮะคุณตาแล้วใบเนี่ยสังเกตดูนะฮะหนานะฮะตัวนี้จะหนาขึ้นเห็นมีปักด้วยมีจองอะไรด้วยจองพันธุ์เขาเหรอฮะคุณตา
จองพันครับ
อ๋อและสังเกตอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะคุณตารอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
เนี่ยฮะคือแปลงนี้สมมุตินะฮะได้ให้มาดูกันไม่ได้สมมุติเลยผมข้ามมาฝั่งนี้ท่านผู้ชมฮะสังเกตดูการเจาะนะฮะเนี่ยฮะนี่คืออย่างนี้ตาอย่างนี้แมลงลงใช่ไหมหนอนใช่ไหมตา
แมลงหนอน
อ๋อเนี่ยฮะนี่
ที่เขียวๆ
คุณผู้ชมฮะนี่ไม่ได้ใช้พลัดร้อยนะฮะสังเกตดูนะฮะเนี่ยฮะดูตรงนู้นก็มีนะฮะท่านผู้ชมครับ ต้นนู้นก็มีนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะฮะนั่นนะครับเป็นรูๆเนี่ยอย่างนี้คือเมื่อก่อนคุณตาก็ประสบปัญหาแบบนี้ใช่ไหมตา
ครับ
อ๋อแล้วหันมาดูของคุณตานะครับไม่มีเลย นะครับไม่มีในส่วนนี้เลย
ก็มี
แต่มีส่วนน้อยนะเนี่ยอย่างที่เจอเนี่ยนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ใช่ใช่ไหมตานี่มันใช่มันปะ อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยฮะมีแต่มีส่วนน้อยอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ลงที่ยอดนะตา
เพราะว่าตั๊กแตน
อ๋อตะกแตนเหรอ
ครับ
อ้าว
ตั๊กแตนตัวที่เดียวนะ
ตายแล้วผมหน้าแตกเลยคุณผู้ชม <laughs> เหรอ
ตั๊กแตน หมดใส่บ
อ๋อ
งก็มีนะเพราะมันเป็นส่วนโดยมากตั๊กแตนเขียวอ่ะ
ปกติบ้งจะลงเยอะใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้ผมเข้าไปถามยายมาบอกเมื่อปีที่แล้วนี่บ้งเต็มเลย
บงเยอะ
เหรอ
ครับ
โอ้โห
แต่ปีนี้ก็
ใช้พัดร้อยก็ถือว่าภูมิต้านทานได้ดี
รู้สึกว่าดี ครับ
คุณตาผมพาผมเดินเลาะไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไปคุณผู้ชมมาตามผมไปดูนิดนึงไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับที่ว่าดูดีนะฮะทั้งแปลงเนี่ย3 ไร่ใช่ไหมคุณตา
ครับ
3 ไร่เลยอาการให้น้ำเนี่ยคุณตาให้ยังไงครับ กี่วันให้ครั้งนะฮะคุณตา
4 วัน
4 วัน
ครับ
อ๋อ4 วันให้น้ำ
บางทีก็3 วัน
บางทีก็3 วันให้เย็นๆแบบนี้เลยใช่ไหมคุณตา
ครับ ครับ
อ๋อนะฮะให้แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็คือว่าอยู่ประมาณช่วงเย็นๆแบบนี้อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อ๋อ นะฮะเดี๋ยวพาผมไปดูตรงที่เขาจองนิดนึงว่าเขาจองยังไงคุณตา <laughs> ในแปลงที่ต้นๆเลยใช่ไหมตรงนั้น
ครับ
แล้วคุณตาปลูกยังไงฮะเวลาปลูกไอ้
พวกไปทำอะไรนะบ่ได้ใส่เชือกใส่อย่างไรปลูกไปเลย
ไม่ได้ใช้เทือกไม่ได้ใช้อะไรเลยคือยกล่องขึ้นมาใช่ไหมตา
ไม่ได้ใส่เชือกนะ ยกร่องขึ้นมากับปลูกไปเลยกันนะ
แล้วพันธุ์เนี่ยคุณตาเอามาจากไหนอะฮะตา
มาจากบ้านท่าโก
บ้านทาโกอ๋อบ้านทาโกนี่คือเป็นญาติกันหรือว่ายังไง
ครับ เป็นญาติกันเป็นพี่เป็นน้องเขย
เป็นพี่เป็นน้องเขยกัน
ครับเพราะว่าเขา
นะฮะ ต้องซื้อป่ะเนี่ยพันธุ์เนี่ยตา
บริซื้อ
อ๋อแล้วเวลาปลูกนี่คือตาก็เอาพันธุ์มาแล้วก็มาจิ้มเลย
จิ้มเลย
จิ้มเลย
ครับ
แล้วจิ้มเลยนั่นเจอพัดร้อยยังที่ตอนปลูกใหม่ๆยังเลยเหรอ
ยังเลย ครับ
<laughs> กี่วัน
เพราะว่าพระร้อยยังไม่ได้ซื้อมาด้วยตอนนั้นนะ
เห รอแล้วกี่วันเจอพัดร้อยอะตา
ครับ โอ้หลายวันอยู่
ได้ถึงเดือนไหมที่เจอพัดร้อยเนี่ย
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เลยใช่ไหมแสดงว่านี่สองเดือนแสดงว่าคุณตา10ประมาณ10
ครับ
วัน15 วันฉีดครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณตา อ๋อ เนี่ยฮะนี่ที่เห็นสังเกตดูนะฮะอันนี้คือแสดงว่ามันโตกว่าอันนู้นหน่อยหนึ่งตาแต่ว่าสังเกตดูการโตไม่ได้โต
เพราะว่ามันปลูกทีหลัง
อ๋อเมื่อกี้นี่สังเกตดูต้นจะต่ำกว่านิดนึงนะฮะแต่นั่นคือปลูกที่หลัง
มันปลูก ครับ
แต่นี่คือปลูกก่อนโอ้ยิ่งปลูกก่อนท่านผู้ชมฮะเห็นได้ชัดเลยนะคุณตาแต่ลงไปแปลงนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ยิ่งร่องนี้นะฮะท่านผู้ชมครับตามาตามผมมาตาอย่างนี้นี่ราคาดีไหมตา
ครับ ยา
ยาใบยาเนี่ย
67
เหรอ
67
6 โลละ67เหรอตา
ยาแห้ง
อ๋อยาแห้งใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วตาเวลาเขาเก็บนี่คือเขาเก็บยังไงเขาเก็บลิไปที่ใบเลยใช่ไหม
ไปเก็บที่ใบเนี่ยใบที่มันเลี้ยง
ที่ใบอย่างนี้
ถ้าเลี้ยงทางใดเสร็จเลี้ยงที่ต้องเก็บหมดเนี่ย
อ๋อต้องเก็บไปหมดเลยใช่ไหมฮะเขามีพันไหมตาเขามีพันไหม
ครับ เก็บหมด พันอะไร
พันใบยาสูบเนี่ยเขามีพันไหมหรือว่ามีพันเดียว
ก็เอานี่เนี่ย
อย่างนี้เลย
ครับ เขาพ่อพันก็เอาไปจากสไลด์เนี่ย
อ๋อ
เข้าไปจากสไลด์
ครับครับครับ
อันที่ไหนมัน งามตาเขาก็เอาเขาให้จงไว้
ปกติเรื่องโรคเรื่องอะไรเนี่ยแมลงเนี่ยก็ลงเต็มเลยใช่ไหมมันมีโรคอะไรอย่างอื่นบ้างไหมครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยเรื่องใบยาสูบนั้นจะมีหนอนบ้วนใบด้วยใช่ไหม
มีหนอนม้วนใบก็มีหนอน เจาะยอด
ครับสังเกตง่ายๆคุณผู้ชม <laughs> ผมยืนกับคุณตานะฮะ
ครับ
ดูจากแปลงคุณตานี้แล้วกันนะฮะดูจากตรงนี้ แล้วผมอยากให้คุณผู้ชมเดินมาฝั่งนี้นะฮะตามผมนะคุณตานะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าแปลงข้างๆกันเนี่ยนะฮะสังเกตใบอย่างนี้นี่เหลืองไปแล้วนี่หงิกงอๆนั่นมันคืออะไรตา
ไหน
เนี่ยพวกนี้มันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
มันไม่สมบูรณ์
เนี่ยดูสังเกตดูนะฮะเนี่ยครับ
นั่นนะไม่สมบูรณ์นะ นี่เขาเอิ้นแข้งดำ
แข้งดำ
ครับ
ใช่ไหมฮะ นี่เลยคุณผู้ชม คือภูมิต้านทานของต้นพืชเขาต้นตัวนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วเหลืองเลยเนี่ย
แข้งดำ เหลือง
นี่เหลืองเลยสังเกตดูต้นคุณตานะฮะจะเหลืองนี่แทบจะไม่เจอเลย นะฮะอย่างนี้เนี่ยนี่ที่บอกไว้ใช่ไหมคุณตาว่าเขาจองพันธุ์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นไหนบ้างอะคุณตา
ดู
ที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้
นั่นน่ะ
นี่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 
เนี่ย
นี่ นี่เลยใช่ไหมคุณตา
ครับ
อย่างนี้นี่เขาทำไมเขาถึงเอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้เขาจองเหรอ
ว่าย่านจองย่านเด็ดดอกออก
อ๋อเขากลัวว่าเด็ดดอกออก
ครับ
อ๋อ
นี่เขาบอกให้เด็ดดอก
เขาไม่ให้เด็ดดอกคือจองไว้แล้วใครอะ ใคร
ก็ไม่รู้สิ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่รู้ตาใจดีจังเลย <laughs> คือสังเกตดูนะเป็นต้นนู่นก็มีนะฮะแสดงว่าที่เขามาเลือกนี่คือต้นสมบูรณ์เลย
ครับ
อ๋อเขาเอาไปทำพันธุ์ใช่ไหมตา
ครับ
มันถอดยอดมาปุ๊บก็เด็ดเลย
แบบนั้นนะมันขาวๆท่านครับ
อย่างงูเลยอย่างงูนกแปลงนู้นเลยนะ
ถ้ามัน ดอก ถ้าดอก
โอ้โห